สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้อมซ่าสิมาอัปเดตมะเขือเปราะที่ป้อมซ่าแยกต้นไว้จ้ะพี่น้อง เนี่ยว่าเป็นจั่งใดเพราะว่าป้อมซ่าเพิ่งปลูกครั้งแรก แล้วก็ได้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วป้อมซ่าก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นแบบใด ว่ามันสิขึ้นได้ใน เอ่อ นอร์เวย์บ่หรืออิหยังจั่งใดเนี่ยจ้ะ ดูลักษณะแล้วป้อมซ่าคิดว่าคือสิ บ่ประสบความสำเร็จในการปลูก เอ่อมะเขือเปราะอยู่นี่ เพราะว่าหยังว่าติ เพลี้ยจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ในบ้านกระจก อืม ถ้าสังเกตสิเห็นแบบ เพลี้ย ลักษณะใบเขาสิแบบว่าบ่สมบูรณ์ นี่ เพลี้ยมันมีเพลี้ย อืม ขึ้นหลายเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวป้อมซ่าก็สิต้องเอาออกแล้วก็ทิ้งไปเลย แต่ว่าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะว่า ปลูกแล้วมันประสบความสำเร็จบ่ถ้าผู้ใดสิอยากปลูกก็ถ้ามีโรงเรือนหรือหยังก็ป้อมซ่านี่ก็บ่แน่ใจอันนี้ก็เอาไว้ข้างนอกคือกัน บ้านกระจก มันก็ คือมันบ่ใหญ่อะพี่น้อง จริงๆแล้วมันน่าสิ เอ่อ ใหญ่หรือว่าเจริญเติบโต แต่ว่าก็ อ่า บ่ใหญ่สังเกตนี่เพลี้ย ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือแบบทิ้งไปเลย เพลี้ยมากินเขา อาจจะลามไป ทิ้งอาจสิลามไป ต้นไม้ต้นอื่น เพราะฉะนั้นก็ต้องทิ้ง ทุกต้นมีเพลี้ยเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ดูเหมือนเขาจะแคระแกร็น เนี่ยจ้ะ ที่ป้อมซ่าเอ่อเฮ็ดคลิปไว้ว่าป้อมซ่าบ่เคยปลูกป้อมซ่าสิลองปลูกเบิ่งนี่ล่ะก็ผลลัพธ์ก็คือแบบนี้แหละว่าแบบ ปลูกแล้วบ่ประสบความสำเร็จ เนี่ยล่ะ ถ้าพี่น้องผู้ใดที่อยู่ นอร์เวย์ถ้าปลูกประสบความสำเร็จนี่ เฮ็ดวิธีแบบใดจั่งใดก็ บอกกันแหน่เด้อว่าเฮ็ดจั่งใดเพราะว่า มักกินบักเขือเปราะจ้ะโดยโดยส่วนตัวแล้ว เพลี้ยขึ้นทุกต้นเลยจ้ะพี่น้อง อาจจะมานำดินแหน่นำหยังแหน่แต่ว่าก็ เราก็เปิดไอ้เปิดกระจก เปิดอั่นหน้าต่างนี่ ได้บ่หลายเพราะอากาศมันก็เย็น เพราะเพราะงั้นต้องปิดไว้ พอปิดไว้เสร็จปุ๊บมันอาจสิการ แพร่กระจายของเชื้อ ของเพลี้ยนี่ได้เร็วแหน่เพราะเขาบ่โดนลมโดนหยัง เนี่ยจ้ะพี่น้องป้อมซ่าเนี่ยก็มาอัปเดต นี่ล่ะบักเขือเปราะให้พี่น้องได้เบิ่งว่าปลูกแล้วมันเป็นแบบใด อันนี้ อั่นโดยส่วนตัวของป้อมซ่านะ แต่บางคนอาจสิประสบความสำเร็จก็ได้ แต่ว่าป้อมซ่าคิดว่าป้อมซ่าประสบ เอ่อ ปลูกแล้วบ่ประสบความสำเร็จ เนี่ยจ้ะก็สิได้เอาไปทิ้ง เพราะว่ามันเป็นเพลี้ย เนี่ยจ้ะพี่น้องป้อมซ่ามาอัปเดตให้เบิ่งแล้วแล้วก็เอ่อพ้อกันคลิปหน้า พี่น้องผู้ใดที่ประสบความสำเร็จก็ ขอแสดงความยินดีนำแล้วก็เอ่อ บอกแหน่ว่าเฮ็ดแบบใด พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า